มองและฟังจ้องผลงานหลายผลงานให้คณะกรรมการได้ฟังตาทั้งแข่งขันทักษะรวมห้องเรียนเฉพาะด้านสถานกองสวงสยาม กิจกรรมจัดครบถ้วนขอเชิญชวนรับฟังต่อ มีมันแน่วันพอ คุณธรรมกระจัดให้ได้ย่อย่องผู้สุคน เยาวชนระดับชาติประกาศไปให้ทั่วกาลทั้งนักเรียนพระราชทาน สืบสานไว้ประเพณีไทยทุกๆงาน ฮักฮีตคองชาวอีสานไทยโพนทองรักษาไว้ให้ไทยบ้านได้ร่วมยินสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สูงเกินคานอยู่กลางเดินน้ำบ้านไทย สืบสานความงามวิหารไม้ แห่งเมืองสาเกตนคร คือหอโบสถ์สามสิบห้าชั้น สุร้อยเอ็ดเห็นแล้วสะออน ไปแล่นมาร้อยเอ็ดนคร ที่ผู้สูงศักดิ์ ร้อยเอ็ด คนเห็นโบสถ์ บันดาล ใจ
ยิ้ม ยิ้ม
อ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อนสังเกตนครยุคนี้งามหลาย สูงกว่า
คือทุ่งลาน
นี่คือ นี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของแผ่นดินอีสาน สิบเอ็ดคู่สิบแปดก็เกี่ยวสาวเกี่ยวแม่ขึ้นใด มีคุณธรรมล้ำเลิศความรู้เป็นผู้ชำนาญบริการดีเยี่ยมเรียนท่านคณะกรรมการและสมาชิกองค์การวิชาชีพในนามแห่งประเทศไทยดิฉันนางสาวจุฑามาศหานแข็ง
กระผมนายณพล พรหมวงศ์
และดิฉันนางสาวนิตาพินบุตรพวกเราองค์การวิชาชีพในนามแห่งประเทศไทยวิทยาลัยการอาชีพโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโพนทองได้เล็งเห็นความสำคัญในการที่จะพัฒนาสมาชิกหรือนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปจะต้องมีความ